ท่ามกลางการเคลมวัฒนธรรมอย่างหนักของชาวกัมพูชาในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมการแต่งกาย เรื่องของอาหาร เรื่องของสถาปัตยกรรม แล้วก็รวมถึงอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมาก ก็คือประเด็นในเรื่องของศิลปะการต่อสู้ ที่ชาวเขมรมักจะชอบอ้างอยู่เสมอว่า ศิลปะการต่อสู้ของพวกเขานั้น เป็นต้นกำเนิดของมวยไทย ซึ่งจากประเด็นดังกล่าวนะครับ ชาวเน็ตไทยก็ไม่ได้ยอมให้ถูกโยงเส้นเคลมกันแบบง่ายๆ มีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นในช่อง YouTube ต่างๆ ในประเด็นของการเคลมวัฒนธรรม และโดยเฉพาะในประเด็นของศิลปะการต่อสู้โบกาตอ ซึ่งถ้าจะตั้งคำถามว่าชาวกัมพูชาได้รู้ความคิดเห็นของคนไทยหรือเปล่า ณ เวลานี้คงจะบอกได้อย่างเต็มปากเต็มคำแล้วนะครับว่ารู้ครับ โดยเรื่องราวนะครับมาจากเพจของกัมพูชาเพจหนึ่ง ซึ่งชาวกัมพูชา